สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ประวัติแม่งามทิพย์ หญิงแกร่งแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ เลี้ยงลูกทั้ง สี่ จนได้ดี ก่อนจะจากลาไปตลอดกาล จากที่ก่อนหน้านั้น ทางบอย ปกรณ์ ออกมาแจ้งข่าวการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัว คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ได้จากไปอย่างสงบในวัย หกสิบแปด ปี ท่ามกลางความอาลัยของคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ โดยหลายคนรู้จักคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ในฐานะแม่ของพระเอกสุดฮอตบอย ปกรณ์ ตั้งแต่เข้าวงการมาเมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อน แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและความสำเร็จของลูกๆ คือความเสียสละของคุณแม่ที่ยืนหยัดดูแลลูกๆ ด้วยตัวคนเดียวมานานกว่า ยี่สิบ ปี คุณแม่งามทิพย์ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หลังสามี เลอพงษ์ โมมณีขจร เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ ขณะบอย ปกรณ์ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสอง จากตอนนั้นเธอก็ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเลี้ยงดูลูกชายทั้งสามคน คือบอย ปกรณ์ หน่องธนา และพัชฉัตรบริรักษ์ด้วยตัวเองเพียงลำพัง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ น้องวันใหม่ เด็กหญิงตัวน้อยที่แม่งามทิพย์อุปการะมาเป็นลูกสาวคนสุดท้อง เพิ่มความสดใสและอบอุ่นให้กับบ้านฉัตรบริรักษ์มากขึ้น แม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่คุณแม่งามทิพย์ก็ยืนหยัดเลี้ยงลูกให้เติบโตมาอย่างดี ทั้งสามคนต่างประสบความสำเร็จในด้านการเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ทุกคนภาคภูมิใจ โดยบอย ปกรณ์ จบปริญญาตรีจากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หน่องธนา จบปริญญาตรีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนพัฒน์จบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณแม่งามทิพย์ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัว ดูแลงานในวงการให้ลูกๆอย่างใกล้ชิด รวมถึงมีโอกาสรับงานร่วมกับลูกๆอยู่บ่อยครั้ง สะท้อนภาพของครอบครัวที่แน่นแฟ้น และเต็มไปด้วยความรัก ชื่อในวงการที่ลูกๆเรียกคุณแม่คือโมโม มาจากชื่ออินสตาแกรมของคุณแม่ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณแม่งามทิพย์ได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ สาขาแม่ของผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่า เธอคือแม่ตัวจริง ที่ไม่เพียงแต่เลี้ยงลูกได้อย่างดี แต่ยังส่งต่อคุณค่าที่ดีให้กับสังคมด้วย การจากไปของคุณแม่งามทิพย์คือการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ แต่ความรัก ความอบอุ่น และความเข้มแข็งของเธอ จะยังคงอยู่ในหัวใจของลูกๆตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ